DMD LINE UP ปีนี้โอ้โหแปดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ8บวกบวกด้วย
โอ้โห เป็นไงบ้าง
ครับก็โอ้แล้วก็ห่างหายจากการจัด line up มาเนาะก็ต้องแบบจัดเต็มซะหน่อยครับผมก็ซุ่มทำกัน สุดๆเหมือนกันฮะกว่าจะได้แบบ8 pilot ที่ปล่อยออกมา
กี่วันคะ
ก็
โอ้โห ยังหรอ
เป็นหลายเดือนเป็นเดือนเดือนครับผม
โอเค
แต่ว่าไม่เห็นไม่ใช่แค่การเปิดตัวซีรีส์เพราะว่าปีนี้คือเปิดหลายอย่างมาก
ใช่ครับเพราะว่าอย่างคอนเซปต์ชื่อว่า Go Up อะครับก็ต้องเติบโตเราจะทำแต่ซีรีส์คงไม่ได้แล้วแหละก็ต้องมีอะไรอย่างอื่นมานิดนึงครับผมก็เป็นความตั้งใจครับแต่ว่าเวลาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ <laughs> แต่ว่าเราต้องตั้งใจไว้ก่อนแล้วก็มีเป้าหมายไว้ก่อนครับ
อืมอย่างปีนี้ที่จะได้ดูแน่ๆสามเรื่องใช่ไหม
ปีนี้เนี่ยชัวร์ๆก็คือ เขมจิราข้ามฟ้าแล้วก็กี่หมื่นฟ้าตอนพิเศษแล้วก็ Zomvivor
อืม
นะครับผมแล้วก็จริงๆก็มีอีกนะครับผมก็อย่างที่พบเธอบอกไปครับผมก็อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่ารอมาสักพักหนึ่งแหละก็จะถ่ายทำปีนี้เหมือนกันแต่ว่าอื่นๆใดๆก็ขอยังไม่รับปากละกันเพราะว่าเราก็มีเครื่องหมายบวกไว้อยู่
ค่ะ อืม อืม อืม
<laughs> แต่ว่าก็มีบางเรื่องที่ก็แบบ plan ไว้ว่าจะถ่ายปีนี้ด้วยคิวด้วยความอะไรหลายๆอย่างเนาะก็แล้วก็มีบางเรื่องที่แบบโอเคต้องถ่ายปีหน้า
อืม
ปีหน้าคือ 2026
ครับ
ครับผม เริ่มหลงปีแล้ว
เราก็ลงงงไปเหมือนกันเมื่อกี้บอกว่าที่ทำหลายๆอย่างมีอะไรบ้างคะที่เห็นเซอร์ไพรส์ก็คือมีละครเวที
มีละครเวทีครับเพราะว่าก็มีการพูดคุยกับบริษัทใหญ่เจ้าหนึ่งอะไรเงี้ยก็คุยกันว่าแบบจะทำงานร่วมกัน ครับผมแล้วก็ <laughs> เราก็จะมี ทำภาพยนตร์เพราะว่า
ค่ะ
เราก็อยากจะลองตลาดภาพยนตร์เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่า เราน่าจะทำได้ออกมาอย่างดี สมความตั้งใจก็มีไปคุยกับแบบ เจ้าใหญ่ๆอะไรมาไงฮะแต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ประกาศท้ายสุดเลยนะฮะก็เป็น ซิทคอมครับผมเพราะว่าแต่จะมาในรูปแบบไหนก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าอันนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบกำลังคุยๆแล้วก็พัฒนาบทก็คงต้องใช้เวลาเหมือนกันแต่ว่าที่ประกาศมาเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอีก
เออ
movement หนึ่งของทางค่ายเราเพราะว่าทุกคนดูอยากให้เราทำกันมากด้วยอาจจะด้วยความ comedy ของเด็กของเราแล้วก็ความ
ใครอะคะใคร
เจเจอะนะ
TikToker
comedy อะ
เจเจเหรอ comedy
ใคร comedy อะคะ
เจเจเหรอ เยอะอยู่
เออ
เอาเหรอ
ไม่มีเลย
เออ
จ้าเนี่ยฮะได้ละหนึ่งตอน
โอ้โห
ครับผม
อืมก็แปลว่าอีกเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันจัดอีกที 3 ปี
เอออีกอัน
รอเล่นรอเล่น
อ๋อโอเค โอเคและอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดเผยก็คือบอยแบนด์
ใช่บอยแบนด์เอ๊ะในนี้มันจะมีหนึ่ง
ไม่ต้องห่วงนะทุกคนไม่ใช่ผมแน่นอน ไม่ใช่ผมแน่นอนไม่ต้องห่วง
พี่ซีทำไมล่ะ
ไม่คือถ้าเป็นพี่ซีก็ต้องมีเน็ตแล้วก็เก่งแล้วก็โทรมาด้วยแหละ
อ่า บอยแบนด์
บอยแบนด์
มองไว้แล้ว
เอาไงเอาไงเราเอาไง
คุยไว้แล้วครับ จริงก็คือตามเงานั่นแหละ
แถวนี้มี
ไม่อะไรนะ
จริงๆผมเดย์ได้นะ
พี่เดย์ว่าอะไรนะ
พี่ซีโทมัสเก่งแล้วก็เน็ต
เดย์ได้แต่เป็น day one
ก็ต้อง day one
day one เดียว
เอาวงนี้คือวันเดียวแล้วก็จบเลย
จบ
ผมแค่คนเดียวเดียว
ย่อขอตัวย่อหน่อยสิคะ
ตัวย่อโห
คำใบ้ค่ะ
รู้กันอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้พี่ออฟไม่
โอเค ก็บอกไม่ได้เดือน 6 เดือน 6 ขอเต็มตัวนิดนึงออกมามันก็ต้องปังหน่อย
ทำไมถึงอยาก
คนก็แถวๆนี้
แล้วเนี่ยหนึ่งคน
เออเดย์ตัวเองไปเลยจบไหนๆก็ทำทุกอย่างแล้ว เหลืออย่างเดียวหน้ากล้อง
ตัวเองไปเลย
ที่เดาไว้ก็ถูกสิคะทั้งที่หลายๆคนเดาไว้ก็ถูก
ว่าเป็นพี่ออฟ
อ๋อเหรอ เดย์แบบใด
พี่ออฟพี่ก้าพี่บีเอ็ม
อ๋อ จบ เออก็ได้เบอรี่
ทำไมถึงอยากทำบอยแบนด์
ก็ตอนนี้ทุกคนก็เนาะ T-Pop มาด้วยแล้วก็จริงๆเราเคยพูดตั้งแต่ครั้งที่แล้วนั่นก็เงาเหมือนกันแต่เงาไม่จริง แต่รอบนี้เงาจริงแล้ว <laughs> ก็อยากลองดูครับเพราะว่าเป็น unit พิเศษดีกว่าอยากยังแบบต้องดูว่าออกมาแล้วเป็นยังไง ก็ถือว่าเป็น unit พิเศษของทางค่ายเราครับ จริงๆก็มีคนทำเยอะแหละ แต่เราก็ขอใช้เวลานิดนึงเพราะเราก็ต้องมั่นใจในของเราก่อนอีกนิดนึงก็จะปล่อยออกมาครับผม
อ่ะ
เก่งมาก
พี่ซีกับน้องนิวอะคะ
ครับ
เป็นไง
วันนี้คือแบบเปิดตัวแบบอลังการ
แหวก
เยอะแยะมาก
อันดับหนึ่งมาไอ้นี่แหละค่ะ
เข้าไปดูแล้วครับ คือเยอะมากๆเลย คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำเยอะขนาดนี้ครับ ซึ่ง <laughs> เครียดแทนพี่ออฟเลย เพราะว่าแต่ละเรื่องคือเวอร์มาก ใช่ แต่ละเรื่องก็ทยอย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 มาเรื่อยๆแหละครับ เพราะบางเรื่องคือต้องใช้เวลาถ่าย เพราะยากด้วยแล้วก็เรื่องเวลาด้วยครับ แต่แต่ละเรื่องคือปังทุกเรื่องแน่นอน
ที่เมื่อกี้เขาเปิดมาบอยแบนด์ซิทคอมละครเวที เอ๊ะมีชื่อเราไหมนะ
โปรเจกต์ไหมนะ
ก็เหมือนจะมีอยู่นะครับ อาจจะมีอยู่บ้างหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่หนูต้องหาเวลาพักผ่อนก่อนตอนนี้ เพราะว่าตอนที่ผมพูดนี่คือเหมาทั้ง 3-4 หน้าแล้วเดบิวต์ต่างประเทศ
แต่ว่าที่ได้ดูแน่ๆคือข้ามฟ้า
ใช่
ใช่ครับ
เร็วๆนี้ของจริงเมษายนแล้ว
อีกเดือนกว่าเองครับ
จริงก็ต่อกันไปนี่โอเค
อ่ะเมื่อกี้ที่พี่ออฟบอก เราสนใจอันไหนไหมคะ หรือมีชื่อน้ำปิงเก่งในอะไรคะบอยแบนด์ซิทคอมละครเวทีน้ำปิง
ยังไงอะพี่เก่ง
บอยแบนด์นี่น่าจะตัดไป
แล้วครเวทีก็ตัดไป
ละครเวทีละครเวทีก็ถ้ามีโอกาสก็ได้
ซิทคอม
ซิทคอมก็อาจจะใช่ทางของเรา
ผมเก่งเลย
แล้วแต่ผู้ใหญ่ให้โอกาส
แล้วเป็นคนตลกไหมลูกเป็นคนตลกไหม
ไม่ค่อยครับ จริงๆอยากให้พี่เขาเปิดโครงการใหม่ๆที่แบบรถไต่ถังอะไรเงี้ย เราอยากลองทำอะไรที่มันแบกไปเลย
แล้วปิงจะเป็นรถ
เฮ้ยบ้านพี่เปิดไปปะ
รถไต่ถัง
ธุรกิจใหม่พี่ซีรถไต่ถัง
คืออยากเป็นถังบ้าง มันเป็นบทบาทใหม่ๆอยู่แล้ว
รถไต่ถังที่มันอยู่ใน เอาถ้าบ้านผมเขาเรียกว่างานพ่อขุนไง เหมือนงานวัดอะพี่แล้วมันรถไต่ถังแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผม
ผมเคยไปงานพ่อขุน
โอเค เนี่ยจะไม่ให้ทำซิทคอมได้ไง แต่ละคน
ช้อนกันมากอ่ะ
เอาบ้านนู้น
บ้านนู้นสนใจเอาบ้านพี่ในเจเจสนใจอันไหนคะ
ครับผมสนใจงาน
ซิทคอมละครเวทีบอยแบนด์
งานได้ยินไหมว่างานเขียนบท ไม่เอาไปงานเขียนบท
รู้ไหมบอกแล้วปะเนี่ย
บอกได้ได้ครับได้
อยู่ดีเจเจบอกว่าพี่ออฟครับ ผมมีอีกอาชีพหนึ่ง ผมเขียนพล็อตซีรีส์วายให้พี่ได้นะครับ แล้วก็ส่งมาเป็นไฟล์ Word จริงจังมาก
เอามาให้ดูแล้วเหรอ
เอามาแล้วตอนแรกคิดว่าพูดเล่น สรุปเป็นไฟล์เป็น draft ตอนเป็นแบบทรีทเมนต์แล้วว่า 1 2 3 4 5 6 7 งง
ได้อ่านหรือยัง
ฟินครับผม
เขียนเองเขียนเอง
นักเขียน
ไม่อยากอ่านนะ
นักเขียนมองนักแสดงไว้ไหมคะว่าแบบเอ้ยสนใจใครทับทามใครแถวนี้ไหมอะไรเงี้ย
หลังบ้านได้ครับผม
ไปหลังบ้านได้
อันนี้คือเขียนมาขาย
ที่เราคุยกันได้
ออกแนวทำธุรกิจ
เล่นเอง
เรื่องตัวเอง
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะครับ
ขอเพิ่มก่อนขอเพิ่มก่อน
โอเคโอเค
อ่ะเมื่อกี้ที่ถามก็คือมีซิทคอมละครเวทีบอยแบนด์จะได้เห็นอะไรไหมคะ คู่เราค่ะคู่เรา
ของผมเหรอ ของผมก็น่าจะเป็นบอยแบนด์แน่นอนครับ
โอ้
รอเล่นรอเล่น ก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมว่าจะมีโอกาสได้เล่น โปรเจกต์ไหนครับผม
อ่ะ บ้านนั้นนะคะสนใจอะไรคะ
เลือกเรื่อง
เรื่อง
โทมัสก้องนะครับ
ต้องย้ำด้วยนะต้องย้ำด้วยนะ
บ้านอะไรนะ
มัสกอน
โทมัสก้อง
เลือกได้หรือยังลูกอยากดูโปรเจกต์ไหนบ้าง
คือสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่า
ละครคุณธรรม
น่าสนใจ บอกพี่ออฟว่าทำไป อ่ะพี่โทยังไงคะ
ผมว่า way การแสดงซิทคอมน่าจะเป็น way ของผม
แต่เราก็บอกเขาเป็นคนไม่ตลกนะ
แต่ก็ไม่ตลอดนะครับ
อันนี้ตลกแล้ว
ไม่ตลกเลย
รู้แล้วมาทางไหน
บางที energy ก็หมดไง
งง
energy หมดก็แปลว่า
หมดกลางทางเลยเหรอ
ใช่หมดกลางทางแล้ว ตาม feel ตาม feel
จริงๆผมอยากเป็นเชฟครับผม ไม่เพราะว่าผมจะได้ไปอยู่ทุกโปรเจกต์อะไรเงี้ยไปทำอาหารเป็นพ่อครัวในกองถ่าย
ดูมันดิX MasterChef อะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหมเนี่ย
พอเถอะตอนนี้ทำทุกอย่างให้มีอยู่ให้มันทัน อย่าให้พี่ฟุ้งตอนนี้
ไปเรื่อย ฝากนิดนึงค่ะว่าปีนี้ปีหน้า3 ปีโปรเจกต์
ก็ครับผมก็ครับก็ขอบคุณจริงๆต้องขอบคุณก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่สื่อมวลชนด้วย เพราะว่าก็ support พวกเราอย่างดีก็สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่แบบมาให้กำลังใจในวันนี้แล้วก็มาทำข่าวให้เราในวันนี้นะฮะแล้วก็บรรดาลูกค้าทุกท่าน partner ทุกคนนะครับผมที่แบบสนับสนุนพวกเรา แล้วก็แฟนคลับทุกคนเลยที่ทำให้พวกเราเติบโตได้ขนาดนี้นะครับ ก็สิ่งที่ประกาศไปก็จะทยอยทยอยทำอย่างมีคุณภาพ ก็เร่งได้แต่ก็เบาๆหน่อยนะก็ถึงจะชินแต่ก็ไม่ชานะครับผม <laughs> จัดประกาศไปแล้วก็เตรียมตัวนิดนึง แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรเราโฟกัสในการทำงานนะฮะก็อาจจะใช้เวลานิดนึงทุกคนก็มีเครื่องหมายบวกแล้วเนาะก็เบาๆหน่อยครับผม
ถ้าอย่างซีรีส์แปดเรื่องมีแบบช่องไหนจริงๆไปบ้างยัง
อ่า
เริ่มเลย
ให้มีแบบให้ฉายแบบฟรีไหมอะ ไปหมดเลย ก็เดี๋ยวก็จะพยายามหลากหลายขึ้น แต่ว่าถ้าช่องไหนอยากได้ก็มาบอกหน่อยมาแบบเอ้ยมีส่วนลดพิเศษนะอย่างนี้ ก็จะรีบไปเลย ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ